สุนันท์ฉันรักเธอ
จำได้ไหมเนี่ย
โอ้โหนี่อยู่ในหัวเลยอ่ะ สุนันท์ฉันรักเธอ สุนันท์ฉันรักเธอ
ส่วนนางห้าม ตามคนนี้ มีคนปองรักมากมายครับ หรือจะเป็นโชคของเจ้าขุนธนงครับ
รักเธอ รักเธอ เห็นไหม
อะไร
มึงเห็นไหมเนี่ย
เห็นนะดิ
มาทันเลยสุนันท์สุนันท์มึงเห็นไหม
กูนึกว่าเห็นผีซะอีก
มึงเห็นไหมใส่ชุดสีเดียวกับกูด้วย
อะไรอ่ะ
จริงปะเนี่ย
เดี๋ยวคู่กูเลย
โอ้ยคุณ
สุนันท์ฉันรักเธอ
นี่ทำไงดีอ่ะ จับก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้ะ พี่ขุนธนง
จ๋า
มาขวางทางฉันเอาไว้มีอะไรหรือเปล่าจ๊ะ
เอ้า คือที่พี่มาที่นี่เนี่ย กูมาทำไมวะเนี่ย เฮ้ย
เฮ้ย
มาทำไมเนี่ย
นี่จำไม่ได้เนี่ยมึงชอบเขาว่ามึงจะมาบอกอะ
จีบจีบต้องจีบ
จีบ
นี่ สุนันท์ครับ
ว่าไงจ๊ะ
โหนี่จะไปไหนเนี่ยสวยจังเลยแต่งตัว
อ๋อสุนันท์กำลังจะกลับบ้านนะจ๊ะ
จะกลับบ้าน
ใช่
คือที่พี่มาที่นี่น่ะ พี่มีเรื่องจะบอก
มีเรื่องจะบอก พี่มีอะไรเหรอจ๊ะ
คือว่า กูจะบอกรักบอกรักเลยปะวะบอกรักเลยจีบก่อน
จีบก่อนสิไอ้คุณเอ้ย
จีบก่อนนะ
เออ
สุนันท์
ว่าไงจ๊ะ
คือว่า พี่นะมีเรื่องอยากจะบอกสุนันท์ สุนันท์ลองแบมืออย่างนี้ได้ไหม
แบมือ
ใช่
ได้จ้ะ
แล้วขยับนิ้วโป้งกับนิ้วชี้ได้ไหม ขยับได้เปล่า
ขยับได้จ้ะ
ขยับได้ก็แปลว่าจีบได้ หยอดไปหนึ่งแล้วเดี๋ยวต้องรักกูแน่เดี๋ยวดูอันนี้ยังไม่ถึง
อะไรเขา
นาน
จ๋า
ขำมากอย่างเงี้ยขำมาก
ขำมากเลยจ้ะ
ขำนะ
ท้องแข็ง
เฮ้ยสุนันท์ผอมไปปะเนี่ย
อุ้ยตายแล้ว
สุนันท์ต้องกินเยอะๆนะรู้หรือเปล่า กินแบบให้อ้วนๆไปเลยอ่ะอ้วนแบบพุงลงพุงไปเลยอ่ะ
จ้ะ เอาทำไมล่ะจ๊ะ
เอ้าจะได้มีฉันไง รักแล้ว
เนี่ย
ฮะมุกจีบกูไปเนี่ยหลงเลย
ไหนลองทำอย่างนี้ดิเนี่ยอย่างเงี้ยไอ้จีบเนี่ย
ไหน จีบไง
ติดไหม
ไม่ติด
จีบเท่าไหร่ก็จีบไม่ติดไอ้คุณ นี่มึงนี่นะ
มึงอยู่เฉยเลย
มึงไม่ต้องพูดแล้วมึงส่งมาให้กูชัดๆเลยเนี่ย
กูส่งไปหามึงเล่นไปเรื่อง
ก็มึงบอกกูมาอย่างเงี้ย
เล่นดู เล่นต้องเล่นสาวชอบ
เอา
สุนันท์
ว่าไงจ๊ะ
พี่ตื่นเต้นไงพี่ตื่นเต้น คือว่าสุนันท์น่ะเป็นถึงนางห้ามใช่ไหม
ใช่จ้ะ
สุนันท์น่ะโอ้โหต้องเรียนสูงกว่าพี่เยอะเลยพี่เนี่ยเป็นแค่ทหารเลี้ยงม้าใช่ไหมล่ะแต่พี่อยากรู้อ่ะไอ้คำว่า love ภาษาอังกฤษมันเขียนไงบ้าง
คำว่า love ก็ LOVE ไงล่ะจ๊ะ
อ๋อ ขอบใจมากนะทำให้พี่รู้จักคำว่ารัก เอางี้เขาบอกเลยบอกตรงนี้เลย
จ้ะ
สุนัน
อะไรของเขา
ฉันรักเธอ
ว่าไงจ๊ะ
สุนัน สุนันฉันรักเธอ
รักใช่ไหม
อ่ะตอบให้ดีนะ
ทำไงดีอ่ะเขาบอกรักแล้วเนี่ย
ก็เลยผมไปแล้วผมไปแล้ว
เอางี้ละกัน
ต้องขู่
แก้ผ้าหน้ารอดไปก่อน
เอาแก้เลย
ไม่ได้ยิน
อ๋อ เอาเหรอ
เอายังไงเนาะ
จะดูอย่างเดียว
แล้วพี่ขุนธนงพูดบ้าบอๆอยู่ด้วย
ใช่เรากลับไปก่อนทางที่ดีจะได้รู้เรื่อง
จ้าจ้า
ยังไง จะบอกไหมจะรับรักไหม
แล้วพี่ขุน
ถ้ารักรีบบอกเลยความรักของพี่เหมือนซัมซุงฮีโร่ถึงไม่โก้แต่คงทน
มึงไปขายโทรศัพท์ไปเนี่ย
ไม่รัก
พี่ขุนธนง
ไม่รักเป็นเรื่องแล้วเนี่ย
พี่ขุนใจเย็นๆก่อนนะจ๊ะ
ถอดเสื้อเลยเดี๋ยวป้อมเลย
พี่ใจเย็นๆก่อนนะจ๊ะ
ทำไมอ่ะ
พี่รักสุนันท์จริงใช่ไหม
เอ้า สุนันก็รู้ว่าเกิดมาพี่ไม่เคยรักใคร
จริงเหรอ
จริง
พี่รักฉัน จะมาบอกรักฉันกลางลูกกลางทางแบบนี้ได้ยังไงล่ะจ๊ะ
ทำไมอ่ะ
เอาอย่างนี้นะถ้าพี่รักสุนันท์จริง พี่ก็ไปขอสุนันท์กับพ่อพญาทรงพลสิจ๊ะ สุนันท์ไปก่อนนะ
พูดเองนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไหนวะ
ไปนู่นแล้ว
เฮ้ยมึงได้ยินไหมน่ะ
ได้ยิน
ไม่เสียแรงเลยที่มาจีบวันนี้สุนันบอกว่าไง
ใช่ก็ไปขอกับท่านนาเลย
คณะพญาทรงพลใช่ไหม
ใช่แล้ว
ไม่ช้าเลยมึงไปหาเท่าแก่เลยรีบไปหาเท่าแก่เดี๋ยวกูไปขอเลย
โอเค
ไป